สวัสดีครับเรากลับมากันอีกครั้ง อ่ะอันเนี้ย เป็นขี้หูเหมือนเดิมเลยนะครับเราจะใช้ตัวนี้ไปตามหา รอบๆว่ามีขี้หูไหม จะดูว่าสะดุดไหม ข้างๆข้างล่างข้างบนแล้วก็เวียนเวียนเวียนไป เหมือนไม่มีอะไรครับ เพราะดูโล่งโปร่งสบายแต่ถึงเวลาจริงๆแล้ว มันก็ มี ตรงนี้นิดหนึ่ง เมื่อเขาสะดุดแล้ว มุมกล้องสะดุดแล้วก็ลุย โอ้แม่ โอ้แม่ อันนี้จะใกล้แก้วหูมาก ตอนนี้ผมก็จะคีบแล้ว โอเคไหมโอเค เอ้า หลุดแต่หลุด คือตรงเนี้ย ขี้หูอ่ะหลุดแล้วแต่มันหลุดจากไอ้ที่คีบ <laughs> ตอนนี้คนที่จะรู้สึกดีที่สุดก็คือลูกค้าตอนนี้ก็ถามความเห็นคุณลูกค้าก่อนไอ้บุญ ตอนที่มันดึงไปดึงมาเนี่ยไอ้บุญรู้สึกไงที่มันจะหลุดไม่หลุดอยู่เนี่ย
ขี้หูใช่ไหม
อือฮึ
มันก็จับมันจะหลุดแรงไม่หลุดแรง เราจับเนื้อเรา
ใช่
ถ้ามันหลุดมันก็โล่งเนี่ยนี่โดนละ
ใช่ ตอนนี้ผมกำลังจะพลิกหามุมที่จะคลีบมันอยู่
เนี่ยรู้เลยโดนละ
ใช่ ตอนนี้ก็คือผมไม่สามารถที่จะถ่ายเข้าไปข้างในได้ ถึงถ่ายไปได้ มันก็ต้องบังเครื่องมือเครื่องมือก็ไปบังแล้วผมก็จะแคะไม่ได้อุ้ยผมก็เลยเลือกที่จะ ค่อยๆอธิบาย แม่ขอออกมาทีเดียวนะ ตอนนี้รู้สึกยังหลุดแล้ว
หมดละเริ่มละมาละ
จบแล้วให้มันจบที่รุ่นเรา ตอนนี้ไอ้บุญบอกความรู้สึกเลยว่าเป็นไงมั่ง
โล่ง
นี่ไงไอ้บุญ
นั่นแหละ
ใหญ่ดีไหม
มันเหมือนว่าออกอะไรหมด
ต่อไปเราจะทำการล้างครับ
ดึงมาหมด
ขี้หูของคนอื่นเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยาขับไขมันในเส้นเลือด อาจจะเป็นเรื่องที่ว่ากินของมันเยอะแล้วก็ขับมาเองตามธรรมชาติแต่ไอ้บุญเพื่อนรุ่นพี่ผมคนนี้ไม่ใช่ครับเป็นเพราะว่าเมียเขาบ่น
<laughs>
<laughs> ไม่เกี่ยวเลย เดี๋ยวให้ดาวมาฟัง
หมดแล้ว ไอ้ไขมันมันเลยออกเยอะ
บ่น ใช่มันบ่นใส่หูเราเลยเป็นอย่างนี้แหละ อันนี้เกิดจากพ่อบ้านโดนเมียบ่นนะครับ ดังนั้นพอคุณบรรดาเมียฟังอยู่ก็อย่ามาเชื่อผมนะผมพูดเล่น
อืม เมียบ่นเยอะไม่ได้ขี้หูออกเยอะ
ใช่ วันนี้ไม่หนาวพูดถึงเมียเมียเขามา
มาแล้ว
นี่ไงอยู่ข้างหน้า
ตัวใครตัวมัน
เดินวนเวียน พูดถึงเมียเมียมา เอาละอันนี้เราก็จะทำอ๋อนี่ บีบสิบหมุน
โหโล่งเลย มันไม่ได้แคะมันขาดอะไรไปอย่างเนาะ
ใช่ เหมือนชีวิตที่จาก <laughs> ไม่เกี่ยวอะ
อืม
เหมือนกินข้าวแล้วลืมกินน้ำ เหมือนกินข้าวแล้วไม่ได้กินขนม เหมือน อย่าเลยอย่าไปเปรียบเรื่องนั้นครับท่านผู้ชม
อืม งูหู เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
โอ้ใช่จ้าคันหู
อืม
<laughs> ใช่นะจ้าคันหูใช่ปัจจุบันจ้าคันหูเนี่ยสวยมาก
นี่แหละต้องเอาสำลีมาปั่นมันถึงจะหาย
ทำหน้าทำหน้าอกด้วยโอ้ยทำหมดเลยอ่ะบางจริงน้องเขาก็น่ารักอยู่แล้วพอยิ่งทำมาก็ยิ่งน่ารักและสวยมาก ผมเป็นแฟนคลับเขา พูดซะจริงๆใครสวยผมก็เป็นแฟนคลับเขาหมดแหละ มีหลายคนว่าผมเนี่ยไปเที่ยวบางทีก็ไปถ่ายรูปผู้หญิงถ่ายรูปนักวิ่งถ่ายรูปกีฬาสีถ่ายนู่นถ่ายนี่ผมรับจ้างถ่ายรูปด้วยนะอย่าลืมบอกไปนอกจากตัดผมแล้วผมยังชอบมีอาชีพเสริมคือรับจ้างถ่ายรูป
แคะหูด้วยนะ
ถูกต้องแล้วก็มีคนถามว่าไปถ่ายรูปผู้หญิงเนี่ยเมียไม่ด่าเหรอเมียไม่หึงเหรอเมียผมไม่หึงหรอกครับแต่ถ้าผมไปถ่ายรูปผู้ชายเนี่ยกลายเป็นเกย์เนี่ยเมียคงจะชี้ช้ำแน่เลยอาจจะฆ่าผมก่อนก็ได้ ตอนนี้เราจะซับไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าด้านในเขาจะแห้งนะครับเพราะเมื่อกี้ผมใช้ น้ำยาเนี่ยไปละลายถึงแก้วหูด้านในนะครับ แล้วตอนนี้ ถามว่าเมื่อไหร่จะเสร็จก็นี่เลย ถ้าปลายตรงเนี้ยมันแห้งเหมือนตรงเนี้ยก็จบอ่ะ ส่วนนี้คือวิธีหมุนนะดูนะ แฝบ บีบให้แน่นแล้วก็ลูด เห็นไหม แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็ซับซับ ปลายสำลีโดนแก้วหูอย่างนี้ไอ้บุญรู้สึกไงครับ
จักจี้ เวลาเราหมุนเนี่ยหมุนทวนหรือหมุนตามเนี่ย
เฮ้ยหมุนไปไงก็ได้แล้วแต่ไอ้บุญที่บุญถนัดอะไอ้บุญถนัดก็หมุนไปทางเดียวถ้าไอ้บุญหมุนไปหมุนมาเดี๋ยวก็สำลีหลุดอยู่ในหู
สมมติว่าอาสำลีหมุนซ้าย เวลาเราไปผ่านหูเราหมุนขวา
อ๋อโดยทั่วไปคัตตอนบัตเนี่ยมันจะเหมือนติดกาวนิดนึงนะมันไม่น่าหลุดง่ายนะนอกจากเจอน้ำเยอะๆแล้วเราหมุนไปหมุนกลับอย่างนั้นน่ะจะหลุด แต่จริงๆโดยทั่วไปแล้ว คัตตอนบัตหลุดยากมากครับ นอกจากเรามาปั่นเองถ้าเราปั่นไปทางซ้ายเราก็ต้องหมุนไปทางซ้ายถ้าเราหมุนไปทางขวาเราก็ต้องหมุนไปทางขวาครับอันนี้คือความถนัดแล้วแต่คนที่ตอนที่หมุน คาดว่าอีกครั้งหนึ่งก็จะหมดแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าข้างนู้นจะมีขี้หูไหม ส่วนเพื่อนๆที่ใครมาใหม่หรือใครชอบแคะหูเนี่ยช่วยกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกดแชร์ เมมหรือว่าต้องการให้ผมทำอะไรก็ลองบอกมาอีกทีนะครับ ผมจะพยายามเครื่องไม้เครื่องมือที่มีผมก็จะพยายามซื้อหลังจากถ้าได้เงินจาก YouTube แล้วนะเพราะว่าตอนนี้ ผมกำลัง เพิ่งได้มา20กว่าเหรียญ ที่เคยกะไว้ว่าเดือนละ20เหรียญแล้ว2เดือนจะ ขึ้นเนี่ย ยังไม่ยอดมันไม่ถึงเป้าเพราะว่าไอ้แค่หูของผมเนี่ยกลายเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ มันแทนที่ได้เงินเยอะแบบไอ้ที่คนอื่นเขาทำคอนเทนต์อื่นเนี่ยเขาได้เงินกันโดยตรงและได้เงินเยอะกว่าผมนะครับนอกจากไอ้เรื่องคนติดตามแล้วก็ยังเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าอะไรในนี้มันบอกว่าเป็นอะไรที่ไม่น่าดูอ่ะ YouTube บอกว่าเป็นอะไรที่ไม่น่าดู ก็เลยเป็นแบบหาเงินได้แบบสีเหลืองไม่ใช่หาเงินสีเขียวอ่ะผมงงมากเลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างนู้นว่ามีไหม